สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาสู่ She Home Cooking and More อีกครั้งนะคะ วันนี้ลี่ได้เกียรติจากน้องปูคุณอาริยาโหตอารณีโหตขอโทษค่ะพี่เนออารณีโหตรกิจนะคะวันนี้เธอจะมาคือจริงๆแล้วมันก็ใกล้
ค่ะ อารณี โฮตรกิจค่ะ
festive season ก็เลยคิดว่าจะทำเมนูไก่ ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องใช้ไก่ทั้งตัว
ค่ะ
Welcome back to She Home Cooking and More. Today we have our very special guest, Kun Arani. Today we will be making something
Festive
festive because we are coming to the festive season today.
right.
We'll be making
ไก่อบค่ะ
The
roasted chicken.
right แต่ว่าเราไม่ต้องใช้ทั้งตัว อันนี้เป็นเวอร์ชันของง่ายๆนะคะ
ค่ะ ของง่ายๆค่ะ
แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ทำได้เตาเล็กๆ ถ้าบางบ้านไม่มีเตาอบใหญ่ งั้นตอนนี้เราไปดูขั้นตอนของการทำไก่อบของคุณเราโตมาด้วยกันน้องปูในน้องปูนะคะไป
เรียกปูนะเรียกปูดีกว่านะ ถนัดกว่า
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะเราก็จะมีทุกอย่างมีแบ่งเป็น3ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือส่วนของไก่
โอเค
นะคะเราก็จะหมักด้วยโรสแมรี่พริกไทย
ครับ
โอเค
แล้วก็แม็กกี้
So we're starting with the chicken. We have the thighs today.
แล้วก็อันนี้ด้วย
นะครับ We have the melted butter, rosemary, pepper, and the Maggi sauce or seasoning sauce.
แล้วก็ไก่อบอันนี้ก็จะทานกับข้าวผัดค่ะข้าวผัดเราก็จะใช้มีเห็ดผัดเนยนะคะแล้วก็หอมใหญ่สับก้านขึ้นช่ายแล้วก็ผักชี
So this part will be the fried rice, which we would obviously have rice, the mushroom, onion, celery stem, and the coriander.
แล้วก็ในส่วนของน้ำเกรวี่นะคะ
ค่ะ
ครับ
เราก็จะใช้น้ำสต๊อกไก่แล้วก็ผงเกรวี่สำเร็จรูปค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี้ยเรียกว่าคุณปูทำให้มันง่ายขึ้นแทนที่เราจะไปเอาไก่อบเอาน้ำออกมาจากไก่แล้วเอาน้ำนั้นไปปั่นอะไรเงี้ยอันนี้ง่ายขึ้น
ครับ
อันนี้ง่ายขึ้นแล้วก็มีผักหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้ทำน้ำเกรวี่ได้หวานอร่อยขึ้น
กับชีวิต ค่ะ ค่ะ
นะคะ
So today we'll be using the mixture of the gravy, which is the already made, so it's easier and faster for us, and also the chicken stock with carrots, onion, and celery.
ค่ะ
ค่ะ
อือหือ
This would really help to bring out the sweetness into the gravy itself.
ค่ะ
งั้นตอนนี้เราไปดูวิธีการทำของคุณปูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เริ่มเลย
เราก็ค่ะสวัสดีค่ะอีกครั้งนะคะทีนี้วิธีการหมักไก่ก็ง่ายมากๆเลยนะคะอันแรกก็คือเราใช้พริกไทยนะคะโรยเข้าไป
Now we come to how marination of the chicken. So first we put the
อย่าลืม
pepper, black pepper onto the chicken.
จำนวนตามชอบนะคะแล้วแต่บางคนชอบมากชอบน้อย
Just put it according to your liking.
แล้วก็ตามด้วยแม็กกี้
And we're using the Maggi sauce, actually the
ค่ะ ค่ะ
Seasoning.
seasoning sauce นะคะ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบเค็มไม่ชอบเค็ม
The amount is to your likings นะคะ
ตามใจชอบค่ะแล้วก็ตามด้วยโรสแมรี่
แล้วก็ rosemary, of which we kind of chopped it a bit.
ขยี้ขยี้มันนิดนึงมันจะได้กลิ่นหอมๆ
Yeah. Kind of rub it a bit so that you can get the aroma of the rosemary.
เนยที่เราละลายเอาไว้
Melted butter
แต่ว่าอย่าละลายจนมันแตกมันมากนะคะ
นะคะ When you're melting the butter, just make sure that it doesn't separate it into the very thin layer. ไก่สองน่องใหญ่นี่เราใช้ เนยประมาณสักช้อนโต๊ะ
เซนเกินนั้นนิดนึงค่ะก็
ครึ่งก้อนเนาะครึ่งก้อนเล็กถ้วย
คือเอาแค่กะว่ามันท่วมไก่ได้อะค่ะ
ไก่โอเค โอเค
ท่วมไก่ได้แล้วก็
Okay, the amount of butter is actually to cover the chicken thigh นะคะ
นะคะ อือฮึ
If you're using two, just make sure that the butter is covering the chicken.
ค่ะ ค่ะแค่นี้เองค่ะเรียบร้อยแป๊บหนึ่ง
ค่ะโอเค ไก่เสร็จแล้วค่ะ
ไก่เสร็จแล้วทีนี้
แล้วเราทิ้งไว้นานแค่ไหนคะ
จริงๆแล้วว่าก็คือระหว่างรอทำนู่นทำนี่ก็เดี๋ยวก็เอาเข้าโต๊ะได้เลย
Okay. Okay. We after we put everything on the chicken, we just leave it and then go do something else, and then we'll come back for the chicken. นะ
ต่อไปคือเราจะเริ่มอบไก่
โอเคค่ะ
นะคะแต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ของการอบไก่ในการเอาน้ำซอสที่ไหลมาจากไก่เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มาปนกับผัก
อ่าฮะ
เพื่อที่ว่าให้น้ำซอสมัน หวาน
Okay.
นะคะ
We about to put the chicken into the oven, but the trick is that we use all this vegetables to lay under the chicken so that the stock of the chicken will make this, the juices can come out very sweet นะคะ
Under the chicken ใช่ค่ะ
We're using onion, carrots, and celery.
And celery ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะวางไก่บนนี้เลยแต่ว่าปูจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่ามันจะทำให้ไก่เนี่ยมันแฉะเพราะฉะนั้นเนี่ยปูจะวางไก่บนนี้
ค่ะ อ่าโอเค
นะคะแล้วก็เอาเนี่ยวางไว้ข้างใต้โดยใช้เตาเล็กๆอันนี้นะคะ
Okay. Traditionally, actually, most of the people would put the chicken right onto those vegetables, but to prevent the chicken from getting soggy, คุณปู will use the grill to help preventing the chicken from being soggy from all those vegetables. So this is a new trick. อันนี้ก็เป็นทริคใหม่นะคะ ที่แม่บ้านทุกท่านน่าจะชอบคือไก่เราจะได้ไม่แฉะข้างล่าง
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังได้น้ำไก่ออกมา แล้วก็ actually the small oven is quite powerful
อันนี้อย่าทิ้งนะคะแล้วก็
ค่ะ The leftover marinated sauce, we can use this after.
ใช่ ใช่พออันนี้มันไหลไปแล้วเราก็คอยเติม
อ๋อคอย we can brush it.
แล้วก็ไก่ของปูเนี่ยจะพลิกทีหนึ่งเพื่อที่ว่าให้ข้างล่างมาโดนไฟนิดนึงแล้วเราเอาน้ำซอสเนี่ยวางมันจะได้อร่อยทั่ว
อ๋อ we อ๋อ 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 ไอ้น้ำซอสเนี่ยค่ะ don't throw it away because she will keep brushing the chicken with this นะคะ and the chicken will be flipped a couple of times in there as well.
ใช่ค่ะถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าน้ำไก่เนี่ยทั้งน้ำจากไก่และเนยเนี่ยมันจะไหลลงไปที่ผักนะคะแล้วพอถึงเวลาได้ที่ปุ๊บเนี่ยเราจะดึงไอ้ตรงถาดผักออกมาแล้วจะใช้น้ำที่อยู่ในเนี้ยเอามาทำเกรวี่
อ่า ค่ะ You can see that the juice is dripping from the chicken onto the vegetable. So we will take that vegetable out and make the gravy. That will make it juicy and very good.
มันก็เลย ใช่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราใช้ตัวนี้นะคะทำน้ำเกรวี่ซึ่งมันเป็น
Ah.
instant
Ah.
แต่ว่าเราสามารถทำของสำเร็จรูปให้เป็น home cooking ได้ค่ะ
So we're using this just to make our life easier. It's instant, ready-made. However, we can use that to help, making our life easier together with the real thing, which is coming out from the chicken, from the oven. Now we're doing the ข้าวผัด the fried rice นะคะใส่อะไรบ้างคะใส่เนย
Fried rice.
ใส่เนยก่อนใส่
ลงไปก่อนครับ
เนย
Okay, we put the melted butter in.
ค่ะก็แก้เราเอาเนยไปผัดก่อนเห็ดที่เราผัดเนยก่อนเนี่ยเพราะว่าเวลาเราเอาเห็ดใส่ในข้าวผัดถ้าเรายังไม่ผัดเนี่ยเห็ดมันจะน้ำมันจะออกข้าวผัดมันก็จะแบบแฉะแล้วมันจะไม่อร่อยแล้วตัวเห็ดเนี่ยมันยังไม่ได้ซึมเนยเข้าไปมันก็จะไม่อร่อยไม่หอมค่ะ
อ๋อ แฉะ อ๋อไม่หอมโอเค Okay, the trick is that we stir fry the mushroom, champignon mushroom, with the butter first. This is to get all the water inside the mushroom out before we put it in the fried rice.
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
If not, then the juices from the mushroom will make the fried rice kind of soggy.
ค่ะก็จะเห็นว่าเวลาเดี๋ยวจะคอยดูว่าเวลาระหว่างผัดเนี่ยน้ำเห็ดมันจะไหลออกมาเยอะมากเลยเราก็ผัดจนกระทั่งน้ำมันแห้ง
นะคะ Well, in a minute, you will see that the juices from the mushroom will be coming out quite a lot. So we just stir fried it until the juices are quite dry.
ใช่ค่ะจุดมุ่งหมายก็คือว่าคือเราไม่ต้องการน้ำที่ให้อยู่ในเห็ดอีก
This is a trick to avoid getting the juices of the water from the mushroom onto the fried rice and make it soggy. And actually, the butter will kind of ใช่ไหมให้มันมีกลิ่นด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่รีบเบาไฟหน่อยเพราะว่า
โอเคเสร็จ
เนยมันไหม้ง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้นอย่าใช้ไฟแรง
ไม่โอเค Okay, make sure that once the pan is hot, then we don't use high heat. We put it down to kind of medium high
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะลงอีก
because, okay, medium,
พอแล้วค่ะ
because the butter seems to burn very easily นะคะ
ค่ะเพราะว่าเนยที่ไหม้นี่อันตรายมาก
อืม
จำไว้เลยทำไว้เลย
หอมไหมลูกตอนนี้ลูกชายอยู่ข้างๆถ่ายให้อยู่บอกหอมนะคะนะปู
หอมเนยค่ะ
You can smell the butter. ต้องผัดจนน้ำแบบจากเห็ด
ใช่
ออกไปให้หมดก่อนใช่ไหมอันนี้คือไม่อยากให้ข้าวผัดเขาแฉะนะน้องปูเนาะ
ออกไปให้หมด ถูกค่ะ
So we try to get out sort of like get the water kind of dry first before we
เนี่ยน้ำเห็ดเริ่มออกแล้วเพิ่มหน่อยก็ได้พี่
see you can okay มาที่7พอนะคะ
ค่ะ
Once you see the juice or the water coming out from the mushroom, then you can heat up, put up the increase the heat
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็ปกติแล้วว่าน้ำที่ออกจากเห็ดเนี่ยมันจะไม่อร่อยเลยอะมันจะมีกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นดินอะ
Juices from the mushroom, the aroma is not so nice.
จริงๆแล้วใช้เห็ดกระป๋องก็ได้นะคะแต่เห็ดกระป๋องมันยิ่งแบบ
Covered. แย่ใหญ่
แย่ใหญ่ใช่
คือจริงๆคุณปู said you can use the mushroom from the can, but actually if you have fresh mushroom, of which I believe in all wherever you are, you have fresh mushroom, champignon, so
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็แชมปิญญองนี่ใช้สีขาวก็ได้ใช้สีน้ำตาล
it's much better.
ก็ได้
You can use the white champignon or the brown champignon.
ค่ะ
Both can do quite good.
ค่ะ
But คุณปู said the brown one is much better because it's crunchy.
ใช่มันจะแบบมันจะ
Crunchy ใช่ไหมคะกรุบกรับโอเค
กรุบกริบกว่าใช่ค่ะลืมบอกไปตอนต้นว่าเราปอกเปลือก
Oh, and to make sure that, because you can't really wash the mushroom, to make sure that the mushroom is clean, She kind of used a small knife to peel the skin of the mushroom นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วมันก็จะขาวสวยแล้วก็มั่นใจได้ว่ามันไม่มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ตรงบนเห็ดที่มัน
So that you can be sure that the mushroom is clean.
เนี่ยมันจะมีกลิ่น
ติ้วของไอ้แชมปิญอง
ตัวของเห็ดเนี่ยออกมาเราจะดึงไอ้กลิ่นเนี้ยออกมาให้หมด
ออกให้หมด Actually, you can, if you are right here, you can smell the aroma. It's quite earthy. So what we're trying to do is try to get the butter to cover that aroma. It's a special aroma from the mushroom itself. แต่บางบ้านเขาก็ชอบนะ
บางก็ชอบแล้วแต่
But it depends if you like the aroma of the special aroma from the champignon, then you don't have covered with the butter like we do.
น่าจะ โอเค
But this is her mother recipe, so
ไม่หรอกคือเป็นความชอบส่วนตัวด้วยว่าความไม่ชอบส่วนตัวมากกว่าว่าเราไม่ชอบกลิ่น
ตัวอ๋อ ของไอแชมปิญอง
เหมือนปลาน้ำจืดก็จะไม่ชอบกลิ่นเพราะมันมีกลิ่นดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่ะ
อ่าเหมือนกันปะพี่ก็ไม่ชอบปลา
ก็จะไม่กินปลาน้ำจืด
เออเหมือนกัน Yeah, we were talking about like it's up to you. It's very subjective.
ค่ะ
If you don't mind the special aroma of which is quite earthy from the mushroom, then it's fine. But at her place, her family, she doesn't like the earthy aroma from the mushroom.
ค่ะ ค่ะแต่ว่าไอ้พวกไอ้ที่น้ำนี่จะไม่เอาเลยนะคะ
So okay,
ค่ะ
all those oil juices from the mushroom, we will throw it away. We don't use it นะคะ
ค่ะไม่ใช่โอเคค่ะ
Okay. Now we'll start our fried rice and we will
เบอร์ 5
use very low heat, like medium actually.
มีเดียมค่ะ
นะคะ
ใส่เนยไปก่อนนะคะ
Put in the butter
ตามชอบเลย
according to your likings.
ปกติเนี่ยจะไม่ใช้ไฟแรงในการ
ผัด
ผัดเนยเพราะว่า
เนยจะแตก
เนยจะแตกมันด้วยแล้วมันอันตรายด้วยอะไรที่ใช้เนยเนี่ยปูจะใช้ไฟอ่อนเสมอแล้วใจเย็นๆเนาะ
แล้วจะ ไม่ คุณปู said if you use butter in your cooking, just make sure that you use a very low heat to melt the butter because it will burn the butter actually.
ค่ะก็ใส่หอมไปนะคะ
นะคะ Next ก็คือ we put in the chopped onion.
ใช่ค่ะอันนี้สำหรับข้าวผัดสำหรับ2คนนะคะ
The amount you put in is just for two person นะคะ
ใส่ไปเถอะ
This is the stem of the
Celery.
celery.
celery ใช่ค่ะ
Actually, this is Chinese celery or the local, a small one.
ก็ผัดจนกระทั่งมันสลด
We'll stir fry it until it's quite soft ใช่ไหมคะสลด
ค่ะสลดฟังดูสลด
<laughs> สลด คนไทยรู้ไงฝรั่งไม่รู้
ฝรั่งไม่รู้
นะคะต้องเป็นสลดคือ quite soft คือจริงๆแล้วเนี่ยลี่กับน้องปูเนี่ยโตกันมาตั้งแต่เล็กครอบครัวเราสนิทกันแล้วเราก็ห่างเหินกันไปต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแล้ว
โอ้ 20 ปีนะพี่
ค่ะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในชีวิต Facebook
ใน Facebook
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ ก็เลยจะดูเหมือนกับสนิทสนมกันเหลือเกิน
แต่ไปสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราสนิทกันเนี่ยเราสนิทกันแบบ
ค่ะ
ไม่มีไอ้พวกออนไลน์ไม่มีอะไรเนี่ยมันจะสนิทกันจริงๆแต่สมัยนี้ไอ้การสนิทกันออนไลน์เนี่ยมันต่อไม่ติดเวลาไม่เจอกันอะไรเงี้ยมันไปก็ไปเลย
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าจริงๆการที่เราใช้ text ใช้อะไรมันจะไม่ค่อย
ใช่ค่ะ
เหมือนกับนั่นเอาละค่ะ
ค่ะ ใส่ข้าวนะ คะ
Now when you see that all the vegetables are quite soft นะคะ then you can put the rice in.
ค่ะ คือจริงๆแล้วไอ้ตัวจำนวนทุกอย่างที่ใส่เนี่ยมันตามชอบอะค่ะ
Okay.
บางคนชอบกินหอมก็ใส่หอมเยอะเราไม่ได้กะเกณฑ์อะไรขอให้มันพอดีพอดีกันก็พอแล้ว
ค่ะ All the things that you put into your fried rice, it's very subjective. It's subjected to your likings. If you like more onion, you put onion. If you like more celery, you put celery นะคะ
ไม่มีเนยและแดงผัดไฟแรงได้อีกนิดนึง
Now we put the heat up to medium high. Okay, you can hear the sizzling of the rice.
เน ย ใช่ได้ยินใช่ค่ะ
Yeah. And now we put in the mushroom that we stir fried with the butter
มันเริ่มแล้ว ใช่ค่ะทำแบบเชฟจีนไม่เป็นนะคะที่แบบโอ้โหเขย่าเขย่ากระทะ
before. อ๋ออ๋อนี่ก็ไม่เป็นค่ะ ของป้าเล่นเดี๋ยวป้าก็หกมาข้างนอกกันละค่ะ
ไม่ไม่ ไม่มีแรงแม้กระทั่งจะยกกระทะ
ไม่ไหวฮะอันนี้ไม่กล้าเหมือนกันนะโยนก็พังฮะ
ไม่ไหวค่ะ อ่า อันนี้ก็จะใส่
โอเค
น้ำซุปนิด นึง
Now we add
นะคะ
into the fried rice the stock, chicken stock นะคะ
นิดนึง
a little bit
ลิตรบิ
ติ้วติ้วอะค่ะท่านผู้ชม
พอให้มันแบบว่าไม่
ขอให้มัน
แห้งมากอันนี้มันไม่ใช่ข้าวผัดแบบจีนนะคะที่แบบว่า
ไม่ให้ข้าวผัดแห้งมาก ต้องแห้งร่วนเป็นเม็ดๆนะคะ
จะกินต้องแห้งต้องอะไร แล้วก็อันนี้ตามชอบนะคะถ้าชอบเป็นรสชาติฝรั่งก็พริกไทยเกลือใส่เกลือแต่ว่าอันเนี้ยปูใส่ธรรมดาจะไม่ค่อยใช้แต่ว่าอันเนี้ยจะใส่รสดีนิดนึงให้มันมีรสปลาแรมปลาแรม
โอเค ไม่ใส่โอเค โอเค คุณปู said her fried rice is not like the Chinese one. We put on in the to the stock, and if you can use salt and pepper, but that will be a bit more like European. But if you want to add more flavor to it, of which we don't normally use, we can use this
ผงปรุงรสอะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไร
Seasoning.
seasoning powder just to make the give a little flavor
seasoning ใช่ ทำรสอ่อนๆนะคะผมจะไม่ทำรสเค็มเพราะว่าอันนี้อ่อนๆไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้ข้าวผัดกับไก่อันเนี้ยมันจะเด่นที่น้ำเกรวี่
ค่ะ อ๋อ
อันนี้แค่เป็นนั่นเสร็จแล้วก็เปิด
โอเค Okay, now after taste the fried rice according to your liking, then you can turn off the stove
อ่ะพอปิดไฟแล้วใส่
and
ผักชี
put in the coriander, chopped coriander leaves. คุณปู said the fried rice has to be in a mild zone because of the chicken and the gravy will give the flavor.
ข้าวผัดอันนี้มันจะคล้ายๆสมุนไพรนิดนึง
The ค่ะโอ้ look so good นะลูก
อ่า
อืมมันดูดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมด้วยผักชีที่อยู่บนนี้มันจะดูเหมือนข้าวผัดสมุนไพรดูดีจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
Look so good ค่ะ
แต่ปิดไฟก่อนแล้วค่อยใส่นะคะเพราะผักชีมันจะสลดเร็ว
With ค่ะ Okay, we have to turn off the stove before we put in the chopped coriander leaves.
อ่า แล้วก็ต้องเอาออกจากกระทะเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะ
สลด
สลด ถึงขั้นตอนทำเกรวี่นะคะ
Okay, now we're going to the gravy
เราก็เอาไอ้ตรงน้ำที่มันไหลออกมาจากไก่
thing. We're taking
แล้วก็น้ำผัก
the juices from the chicken and from the veggie
ค่ะ เท ใส่
and put it in the saucepan. โห น้ำมันเยอะมากเลยค่ะน้องปู
น้ำผักค่ะ
เลิศ โอเค ตอนนี้ที่เริ่มหลงรักเตาน้อยๆนี่ละเรียกว่ามันดีมากอะค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วนะคะเราก็มาที่ก่อนอื่นเราก็ต้องมีน้ำซุป1ถ้วยแล้วก็ผงเกรวี่นะคะตามสูตรเขาก็คือว่า1ถ้วยต่อ1ซอง ละลายไปก่อนละลายตอนที่มันยังเย็นๆนี่แหละค่ะไม่ต้องละลายตอนร้อนเพราะละลายตอนร้อนมันจะละลายยาก
So we're using the gravy instant powder with our chicken stock.
คน
We recommend that you dissolve it when it's cool.
ใช่ค่ะ
ครับ So it will be easier.
มันจะ คนให้เข้ากัน
Mix them together well.
ก็รอไว้นะคะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟ อันนี้คือน้ำที่เราเทออกมาจากเตาตะกี้นี้นะคะที่จะเป็นส่วนผสมของเนยน้ำจากไก่แล้วก็น้ำจากผัก
Oh. So this is the juice that we got from the tray beneath the chicken, which has butter and the juices from the vegetables and also the chicken.
ก็ใส่หอมใหญ่ไปนะคะ
So we add in the onions.
อันนี้เป็นวิธีที่เราทำของที่เป็นสำเร็จรูปค่ะให้มันเป็นอาหารแบบรสชาติแบบโฮมเมด
We're using instant packets goods to make it homey and homemade, and it's easy and fast for everyone.
คือถ้าเป็นของฝรั่งเนี่ยน้ำเกรวี่เนี่ยมันจะต้องเคี่ยวกระดูกสัตว์ ผักอะไรอยู่ด้วยกันเป็นแบบ 2-3 ชั่วโมงอะค่ะแต่อันนี้เราไม่ต้องเราทำไปพร้อมกับที่เราอบไก่เลย
So the traditional way is you would be using 2 to 3 hours mostly, but this is a more simplified and easier, and also you can do it anywhere, anytime.
ใช่ค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะ พอ ก็เทน้ำสต๊อกลงไป อย่าลืมคนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามันจะลงมันจะเป็นตะกอน ก็คนไปเรื่อยๆอันนี้ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะเพราะมันจะค่อยๆข้นค่อยๆข้นขึ้น
So we need to keep stirring.
เกรวี่อันนี้มันจะเค็มอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มเพราะว่ามันจะมีความเค็มจากตัวเกรวี่เองแล้วก็จากเนยแล้วก็จากน้ำแม็กกี้ที่มันเราหมักไก่ไว้
ครับ ครับ So this gravy is already a bit salty due to the butter, the gravy, and also the Maggi or the seasoning sauce we added onto the chicken. So we don't have to add any more salt.
แล้วก็เสร็จแล้วใกล้ๆก็ใส่พริกไทยนิดนึง
So we add in pepper.
ตามชอบนะคะบางคนชอบพริกไทยเยอะๆก็ใส่เยอะ
To your liking.
แล้วก็คนจนกระทั่งเขาจะข้นขึ้นแต่อันเนี้ยอย่าไปเร่งไฟมากนะคะต้องใจเย็นนิดนึง
So we have to be patient, cook until it thickens, but don't use high heat, stay at around medium.
เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงมากก้นมันจะไหม้มันจะติด
So we use high heat, then the gravy would stick to the pot or the pan. You can see that it thickens.
โอเคเนี่ยค่ะพอละเราทำให้มันไม่ต้องข้นมากเพราะว่าบางทีเราอุ่นยิ่งอุ่นมันจะยิ่งข้นขึ้นข้นขึ้นค่ะตอนนี้ไก่ก็สุกได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเอาไก่ออกมาจาก
แต่เมื่อกี้ขอโทษนะคะน้องปูป้าน้องปูให้ป้ากลับไก่นะป้ากลับแล้วป้าก็ทำไก่ถลอกไปนิดนึงนะคะ
ปิดก่อน ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทานเข้าไปมันก็เหมือนกัน
เลยได้หนังมาชิมเมื่อกี้
<laughs> เนี่ยค่ะจะเห็นว่าหนังไก่จะกรอบมากเลยค่ะ
You can really see the crispiness of the skin.
เนยเนี่ยจะทำให้หนังไก่กรอบค่ะ
Oh, it's because of the butter that makes it crispy.
ใช่ค่ะ ก็ปกติเวลาเสิร์ฟก็เราก็เอาข้าวผัดวางไว้ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ราดเกรวี่ที่ไก่ตามสะดวกเสร็จแล้วค่ะง่ายไหมคะพี่ลี่
ดูดีมากเลยค่ะน้องปู
ง่ายเนอะ
ดูดีมากเลยค่ะ
มีไก่อบได้โดยที่ไม่ต้องใช้เตาใหญ่
ใช่อันนั้นแหละคือ
ใช้เตาเล็กๆพอแล้ว
ที่ชอบมาก
ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้ไก่อบของน้องปูเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
สีดูดีกลิ่นดีมาก
มากๆครับ
นะคะลี่เองก็แอบชิมไปตลอดทาง
<laughs>
ทีนี้ลูกจัดการ
ชิม
Our roasted chicken is done with our fried rice and gravy. So let's try some bits of the fried rice.
ตรงนั้นน่าจะดูดีลูก
หนังไก่นะครับ
เกี้ย
ที่หนังไก่อย่างเงี้ยเพราะเป็นเพราะเนยค่ะเนยมันจะทำให้หนังไก่เนี่ยกรอบ
อ๋อ อ๋อ
ครับ โอ้หนังไก่กรอบมากครับ
ดูดีมากลูกเมื่อกี้มันติดมาแต่สเปตูล่าตอนกลับไก่ให้น้องปูด้วยความจะนั้นกลับติดออกมาเลย
ครับ So the butter helps makes the skin crispy. The gravy.
gravy โอ้ย
ขอทานนะครับ
ค่ะเชิญดี
ต้องหนังก่อนต้องหนังก่อนลูก
แต่หนังดูดีมากนะครับ
ตอนนี้อีแม่กำลังกลืนน้ำลายอยู่ค่ะ
โอ้หอมมากเลยครับอืมอร่อยมากครับ
กลืนน้ำลาย
อร่อย แม่กับน้านั่งยืนกลืนน้ำลายมองลูกชิมกันค่ะ
อร่อยมากมากเลยครับ ข้าวนะครับ the rice.
เตาอันนี้แปลกนะคะคือเวลาอบเนี่ยมันเนื้อมันไม่แห้งอ่ะมันเป็นเตาเล็กๆก็จริงแต่ว่ามันคล้ายๆว่าเหมือนเราอยู่คอนโดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่มีที่ที่จะใช้เตาอบ
ง่าย
ใช่
ใหญ่ๆเราก็ใช้เตาเล็กๆอย่างเงี้ยก็อบไก่กินได้
ข้าวเป็นไงบ้างลูก
ข้าวอร่อยมากเลยครับ อร่อยมากครับ มีกลิ่นของตัวผักชีด้วยอร่อยครับ อร่อยมากครับ
ได้เมอีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะ ช่วงนี้
ค่ะ
festive season บางบ้านไม่อยากใช้ไก่ทั้งตัว
อืม
รีบมาทำเป็นน่องเงี้ยค่ะมันจะเลิศมากในขณะเดียวที่คุณปูบอกว่าเตาเนี่ยใช้เตานี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้เตาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอะไรที่อยู่ในคอนโดเล็กๆ
ค่ะ
ครัวเล็กๆหรือว่าได้สะดวกดีนะคะก่อนจะไปจะขออนุญาตโฆษณาน้องปูนะน้องปูตอนนี้น้องปูทำเค้กขนมตามออเดอร์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ข้างล่างนะคะ ว่าแต่ต้องล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะขอบคุณ ใช่ค่ะเพราะว่าทำเมื่อสั่งเท่านั้น
โอเค
อ่
มีอะไร
ค่ะ
า
บ้างนะคะน้องปู
ก็มีบลูเบอรี่ชีสพายมี butter cake มี apple cake ราดคัสตาร์ดครีมซอส
อืม
แล้วก็มีเยลลี่ rainbow jelly ราดคัสตาร์ดเหมือนกัน
อืม โอ้โห ฟังดูดี
เยลลี่นี่หากินที่อื่นไม่ได้แน่นอน
อ่านะคะงั้นฝากไว้เดี๋ยวเราจะขึ้นที่ติดต่อให้นะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ครับ
ตอนนี้วันนี้เราสามคนขออนุญาตไปทานไก่น้องปูก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ